สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ Hyundai Motor ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Ioniq ห้า และรถยนต์ไฟฟ้าอีกหลากหลายรุ่นนะครับ ภายในอีก สาม ปีข้างหน้า ภายใต้แบรนด์ ioniq จะทำให้ Hyundai Motor กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าชั้นนำของโลก Ioniq ห้า จะใช้พื้นฐานจากรถต้นแบบ Hyundai สี่สิบห้า EV Concept และเป็นรถยนต์รุ่นแรกภายใต้แพลตฟอร์ม Hyundai E-GMP หรือ Electric Global Modular Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ มิติตัวรถของ Ioniq ห้า นะครับ มีความยาว สี่พันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร และฐานล้ออยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตรนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของโลกนะครับ ที่มีการติดตั้งเครื่องชาร์จ onboard กำลังสูงสุดถึง แปดร้อย โวลต์ สามารถรองรับพลังงานไฟฟ้าได้ถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับการชาร์จแบบ เอ ซี หรือสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับ เวลาในการชาร์จนะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบห้า นาที Ioniq ห้า ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สามร้อยสิบสาม แรงม้า และใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน ห้าจุดสอง วินาที ระยะทางการวิ่งนะครับได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง นอกจากนี้ยังมีหลังคาแผงโซลาร์เซลล์ที่จะใช้เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ มาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้อีกด้วย ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตอย่างแท้จริงนะครับ และจะมีการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ และรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ